สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับอาจารย์หน่องกับรายการเลขหนุนดวงและการเสริมดวงประจำวันพุธที่ 27 พฤศจิกายน 2567 วันนี้การเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวันเลขหนุนดวงประจำวันประจำวันเกิดมีอย่างไรกันบ้าง ฟังในคลิปนี้นะคะ และขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ขอบคุณมากๆค่ะ สีมงคลประจำวันนี้จะมีสีดำสีฟ้าและสีขาว เลขหนุนดวงประจำวันนี้ 163298 สำหรับการเสริมดวงและเลขหนุนดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์วันนี้สื่อของคุณนั้นจะมาจากอายุของพ่อ อายุปัจจุบันถ้าท่านยังอยู่ อายุสุดท้ายถ้าท่านไม่อยู่แล้วนะคะ วันนี้เสริมดวงคนวันอาทิตย์ให้ทำบุญกับโรงพยาบาลนะคะ โรงพยาบาลเด็ก โรงพยาบาลสงฆ์หรือโรงพยาบาลที่คุณไปพบคุณหมอบ่อยๆนะคะ หรือจะทำดีกับพ่อขอพรพ่อก็ได้ สำหรับเลขหนุนดวงคนวันอาทิตย์ 20438 ท่านที่เกิดในวันจันทร์สื่อของคุณนั้นจะมาจากบิลค่าน้ำบิลค่าไฟบิลค่าโทรศัพท์นะคะ ถ้ามีแจ้งมาในวันนี้ 2 ตัวท้าย 3 ตัวท้ายจำนวนเงินที่คุณชำระ เสริมดวงคนวันจันทร์ให้ทำบุญกับคนแก่บ้านพักคนชราบ้านพักบางแคนะคะสำหรับเลขหนุนดวงคนวันจันทร์ 19476 ท่านที่เกิดในวันอังคารสื่อของคุณนั้นจะมาจากเด็กเล็กๆนะคะ หรือกุมารตาไข่เลขธูปนะคะธูปตาไข่เลขจากกุมารนะคะ เสริมดวงคนวันอังคารให้ทำบุญกับเด็กหรือโรงพยาบาลเด็กมูลนิธิเด็กต่างๆสำหรับเลขหนุนดวงคนวันอังคาร 01289 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันสื่อของคุณนั้นจะมาจากทะเบียนรถที่คุณนั่งในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็น2ล้อหรือ4ล้อนะคะรถส่วนตัวรถรับจ้างหรือรถประจำทางเสริมดวงคนพุธกลางวันให้ทำบุญเกี่ยวกับการร่วมบุญสร้างถนนหนทางนะคะ สร้างที่พักอาศัยนะคะสำหรับเลขหนุนดวงท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน 67215 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนสื่อของคุณนั้นจะมาจาก4ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำหรือถ้ามีใครเจ็บป่วยเสียชีวิตช่วงนี้อายุของคนเจ็บคนป่วยเลขที่ห้องเลขที่เตียงนะคะเลขรถเข็นศพเลขฝาโลงเสริมดวงคนวันพุธกลางคืนให้ทำบุญโลงศพทำบุญผ้าห่อศพนะคะสำหรับเลขหนุนดวง 13459 ท่านที่เกิดในวันพฤหัสสื่อคุณนั้นจะมาจากเลขที่บ้านเลขที่ห้องเลขที่ที่อยู่อาศัยเลขที่ร้านค้าที่คุณค้าขายเลขที่ที่ทำงานที่คุณทำงานอยู่นะคะและ4ตัวท้ายบัตรประชาชนเลขบัตรประจำตัวพนักงานในกรณีที่คุณเป็นพนักงานบริษัทเสริมดวงคนวันพฤหัสนะคะให้ทำบุญกับมูลนิธิน้องหมาน้องแมวหรือไถ่ชีวิตโคกระบือสำหรับเลขหนุนดวงคนวันพฤหัส17894ท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะสื่อของคุณนั้นจะมาจากความฝันช่วงนี้คนวันศุกร์จะฝันแม่นนะคะและ2ตัวท้าย3ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำเสริมดวงคนวันศุกร์ให้ทำบุญเกี่ยวกับความรู้นะคะอุปกรณ์การเรียนทุนการศึกษาต่างๆนะคะสำหรับเลขหนุนดวงคนวันศุกร์ 8472 ท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะ สื่อจะมาจากลูกหลานเด็กเล็กๆ อายุ 2 ขวบ 3 ขวบที่กำลังพูดกำลังซนถามเลขจากเขาหรือเขาหยิบเลขให้ เสริมดวงคนวันเสาร์ให้ทำบุญกับเด็กหรือโรงพยาบาลเด็กนะคะสำหรับเลขหนุนดวง 19254 เอาละวันนี้อาจารย์หน่องก็ขออวยพรทุกท่านขอทุกท่านโชคดีนะคะคนค้าคนขายก็ขอให้ค้าขายดีมีกำไรนะคะคนทำงานก็ขอให้มีความสุขกับการทำงานนะคะเป็นที่รักของเพื่อนร่วมงานเจ้านายหรือลูกค้านะคะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ